เจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะคะ กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของข่าวเช้าวันหยุดในวันนี้ค่ะ ยังคงพูดคุยกันได้ สี่ แปด สาม แปด เก้า เก้า ศูนย์ นะคะ วันนี้เนี่ยชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆพวกเรา
ค่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ไหน
ไปอยู่ที่นู่นเลย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ
ค่ะ
ไปดูบรรยากาศของวาเลนไทน์ที่นู่นด้วยนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ วันนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเรานะคะ แล้วเดี๋ยวนำภาพสวยๆมาฝากกัน
ค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์เกษมสันต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีคุณเซนคุณอีฟและท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดี
ครับ
ค่ะ อันนี้คือ
สบายดีนี้เป็นคำทักทายของคนสปป.ลาวนะครับเวลาเขาสวัสดีกันเขาเจอกันเขาจะเสียงประมาณว่าสบายดี
ค่ะ
ไม่ใช่
สบายด
อ๋อ
คำตอบนะ
ี
เนิบๆนะคะ
คะ
ใช่ครับแล้วเราก็ต้องทักตอบว่าสบายดีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเขาไม่
สบายดี
ค่ะ
ได้ถามว่าเราสบายดีหรือเปล่าแต่เป็นคำทักทายของเขาอะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ โอ้โหจากรูปเนี่ยวันนี้อาจารย์ใส่เสื้อสีเดียวกับเราเลย
ครับ
ใช่แล้ว ถือดอกไม้ฟรุ้งฟริ้ง
ขอบคุณนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นเป็นวันวาเลนไทน์ก็เลยถือถือโอกาสเอาดอกกุหลาบไปมอบให้คุณอีฟคุณเจนและท่านผู้ชมนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เป็นยังไงคะบรรยากาศที่นู่นคะอาจารย์
ครับที่ ที่นี่คึกคักมากครับเพราะว่าผมตอนนี้อยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นอยู่ที่ชายแดนสปป.ลาวเชื่อมติดกับจีนเขามีพิธีเปิดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องไม่พลาดเลยนะครับแฟน
ค่ะ
Amazing AEC เนี่ยเพราะว่าผมจะนำเสนอคาบาเร่จากฝีมือคนไทยล้วนๆนะครับตั้งแต่การออกแบบฉากออกแบบท่าเต้นอะไรโอ้โหผมนั่งดูแล้วประทับใจมาก
อ
อืม
ต้องบอกเลยว่าคนไทยนี่เก่งจริงๆเก่งจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้ครับจะเริ่มแสดงรอบแรกมีท่านรองนายกสปป.ลาวมีรัฐมนตรีมาเต็มเลยผมผมคิดว่าทุกคนจะต้องประทับใจในฝีมือคนไทยพรุ่งนี้ต้องอย่าพลาดนะครับตอนเช้า
ืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เวลาเดียวกันนี้ครับ
ค่ะ นี่ขึ้นแผนที่เหมือนว่าอาจารย์อยู่ที่บ่อเต็น
แล้ว ใช่ครับเรียกว่าบ่อเต็นครับเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษหนึ่งในสิบของสปป.ลาวนะครับอยู่ติดกับชายแดนจีนเลยอยู่ติดกับสิบสองปันนานะครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
สิบสองปันนานี้ก็มีมีมีคนไทยอยู่นะครับเรียกว่าไทยลื้อเมื่อวานนี้ผมก็ไปนั่งทานอาหารร้านไทยลื้อเขาพูดมาเนี่ยเราเข้าใจประมาณ
บรรยากาศ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืมค่ะ
วันหลังจะพาไปทานไทยลื้ออร่อยมากเอาผมถ่ายรูปอาหารไว้แล้วแต่ว่าไม่สามารถเอากลับไปให้ทั้งคุณอิพุนเซนชิมได้นะชิมได้นะครับ
<laughs>
อาจตามไปรับประทานกัน
ค่ะ บรรยากาศวันวาเลนไทน์ที่นู่นเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ดอกไม้แพงเหมือนบ้านเราไหมคะ
ครับ ดอกไม้ถูกครับดอกกุหลาบเต็มไปหมดเลยครับเพราะว่าเอาเขาเอามาจากเมืองจีนนะครับมาจากคุนหมิงมาจากสิบสองปันนาแล้วดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ โอ้โห
ค่ะ
นะครับอย่างรูปที่ผมส่งไปให้นั่นน่ะไม่ได้มาจากร้านหรูนะครับไปขโมยร้านก๋วยเตี๋ยวมาถ่าย
โอ
ทุกร้านทุก้ก็ประดับ
โหแต่ดอก
ประดับ
ดอกใหญ่ม
ใหญ่อะ
ดอกไม้กันซื้อ
าก
ค่ะ
ใหญ่มากครับใหญ่มากครับทีนี้อยากจะเล่าเรื่องคำบอกรักหน่อยสองสองสาวมีใครบอกรักหรือยังครับปีนี้
โอ้ยังเลยค่ะ
<laughs> คิดนานเลย
เช้ามากเลยค่ะตอนนี้
โอ้ไม่ไม่ไม่น่าถามคำถามเศร้าแต่เช้าเลยนะครับ
<laughs> โศกนาฏกรรมเลยค่ะอาจารย์
แต่ถ้าเป็นภาษา AEC นี่ยังไม่มีแน่นอนค่ะอาจารย์บอกได้เลยค่ะ
ยังไม่มีนะครับครับเนี่ยมีนี่อยากจะให้ขึ้นกราฟิกนะครับว่าคำบอกรักในภาษาต่างๆเนี่ยคำภาษาบอกรักในภาษาบรูไนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
Saya cinta kadamu
โหยาว
โอ้
Saya cinta kadamu นะครับนี่เป็นคำของภาษาบรูไนนะครับส่วนของกัมพูชาเนี่ยจะน่ารักหน่อยนะครับขยมสรรันเนี่ยขยมนี่คือผมนะครับสรรันนี่ก็คือว่ารักเนี่ยนี่ก็คือคุณ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหรือว่าจะบอกว่าอันนี้แบบพูดแบบสุภาพสุภาพผมรักคุณนะครับ
ค่ะ
ถ้าฉันรักเธอก็เป็นบองสรันโอนก็ก็จะสุภาพไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะครับ พอเป็นภาษาอินโดเนี่ยสังเกตนะครับภาษาบรูไนภาษาอินโดจะคล้ายๆกันเพราะเป็นตระกูลบาฮาซาเหมือนกันภาษาบรูไนภาษาอินโดเนี่ยนะครับภาษาบาฮาซาบาฮาซาแปลว่าภาษานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ภาษาอินโดก็บอกว่า Saya cinta padamu นะครับอันนั้นก็เป็นภาษาภาษาอินโดส่วนสปป.ลาวนี่พูดปั๊บคนไทยคุณอีคุณเซนรู้ทันทีเลย
อ๋อคล้ายๆกัน ค่ะ
ค่อยฮักเจ้า
อ๋อ
อ๋อง่ายสุดเลยอ่ะค่อยรักเจ้า
ค่อยฮักเจ้า
ก็เหมือนเหมือนคล้ายๆไทย
ค่อยฮักเจ้าแต่ว่าคนสปป.ลาวบอกผมว่าถ้าพูดแค่นี้ถือว่ายังไม่รักจริง
อ้าว
เอ้า
ต้องบอกว่า ค่อยฮักเจ้าและจะฮักตลอดไป
โอ้โอ้สำเนียงอาจารย์
อ๋อ
แต่แต่อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นคำแบบคนมีอายุโตๆกันแล้วพูดแต่ถ้าวัยรุ่นเขาจะพูดอีกแบบหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
คุณคุณคุณเจนเคยรู้ไหมครับว่าวัยรุ่นเขาพูดกันว่ายังไงคนสปป.ลาวเวลาบอกรักกัน
อ่าค่อยรักเจ้าหลาย อันนี้มั่วมากเลยอ่ะ
อ่า ถ้าถ้าเป็นวัยรุ่นต้องอย่างนี้ครับ ปกติถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ค่อยฮักเจ้าและจะฮักตลอดไปใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นก็เขาฮักเปิ้ลเด้อ
อ๋อ
อ๋อ
เขาเขาฮักเปิ้ลเขานี่คือเราเนี่ยเขาฮักเปิ้ลเขาฮักเปิ้ลเด้อ
ค่ะ โอ
เขาปัก้เขาฮักเปิ้นเด
น่ารักเชียว
จะน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
อร์ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นคน
เห็นอาจารย์บอกว่าเวลาขอบคุณนี่บอกว่าขอบใจก็สุภาพแล้วใช่ไหมคะ
ขอบใจ ขอบใจขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
อืม
อืม
ต้องพูดทอดทอดเสียงหน่อยสำหรับคนสปป.ลาวเขาจะมีจังหวะชีวิตที่นุ่มนุ่มนวล
ค่ะ
ค่ะ
ต่างไปจากเมียนมานะครับถ้าคำบอกรักจะบอกจิตพาเด
แค่นี้เหรอคะ
จิตพาเดสั้นๆครับจิตพาเดสั้นๆหน่อย
โอ้ ห้วนห้วน
อืม
ใช่ครับส่วนภาษามาเลเซียก็เป็นภาษาบาฮาซามาเลเซียซึ่งจะมีช่วงท้าช่วงทีทำนองคล้ายๆกับอินโดกับภาษาบรูไนนะครับ
ค่ะ
Saya cintamu ก็คล้ายๆกันเลยนะครับส่วนฟิลิปปินส์เนี่ย
อืม
Mahal kita mahal mahal ที่ออกเสียง mahal kita นี่แปลว่าฉันรักเธอ
อ๋อ
ค่ะ
นะครับส่วนสิงคโปร์ใช้ภาษาอังกฤษ คุณอิฟต้องบอกได้แน่เลยสิงคโปร์เวลาเขาบอกรักเขาบอกว่าไงครับ
I love you ไงคะภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ต้องเป็น
ฮะ
Singlish ครับต้องเป็น Singlish
Singlish
สิงคโปร์บวกอังกฤษเป็น Singlish ต้องบอก I love you lah I love you lah
อ๋อ I I love you ล่ะเขาลากันเยอะ
อ๋อ
เพราะสิงคโปร์พูดอะไรก็ต้องลงท้ายด้วย
เลยสิงคโปร์
lah lah ไปหมด can lah can lah โอเค lah โอเค
อื ม
lah เพราะฉะนั้น
ใช่
อ๋อ
เวลาเขาบอก
ใช่
I love you ก็ I love you lah I love you lah
อ๋อ
อืมโอ้ยจำไม่ได้
นะครับ แล้วก็
ไทยก็ I love you ค่ะ
อันอันนี้อันนี้ง่ายที่สุดเลย
จำไม่ได้ให้อาจารย์ช่วยไปโพสต์ใน
ส่วนภาษา
Facebook ด้วยแล้วกันเนาะ
ค่ะ นี่คุณผู้ชมบอกได้ภาษาไปบอกรักแล้วครับวันนี้
ได้ครับได้ครับ
แน่
พูดพูดถึง Facebook ก็มีชิงรางวัลในแฟนเพจด้วยนะครับใคร
ค่ะ
ค่ะ
สนใจก็ไปร่วมสนุกนะครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนส่วนภาษาสุดท้ายเนี่ยเวียดนามเนี่ยบอกบอกไม่เหมือนกันนะครับผู้ชายบอกผู้หญิงกับผู้หญิงบอกบอกผู้ชายเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ
นะครับเอ่อถ้าถ้าผู้ชายบอกผู้หญิงนี่จะบอกอันอิงเอ็มนะครับเอ็มส่วนผู้หญิงจะเป็นเอ็มอิงอันนะครับเอ็มยูอัน
ค่ะ อ๋อเอ็
อ๋อ
เนี่ยนะครับก็จะบอกไม่เหมือนกันมีศัพท์เฉพาะของเขาเองอีกเหมือนกันนะครับก็เป็นคำบอกรักสนุกสนุกสำหรับท่านที่อยากจะจำไปเดี๋ยวผมไปขึ้นแฟนเพจไว้แล้วกัน
มอิงอัน โอ้โห ค่ะ
ดีเลยค่ะ
อ๋อได้เยอะเลยทีเดียว
นะครับทีนี้อยาก อยากเล่าต่อถึงความ Amazing ของคนความน่ารักของคนสปป.ลาวเนี่ยนะครับวันนี้เป็นวันแห่งความรักก็จะพาไปงานแต่งงานแต่ก่อนจะพาไปงานแต่งงานเนี่ยผมอยากให้ดูทั้งทั้งคุณอีฟคุณเซนเคยเห็นคนสปป.ลาวนุ่งซิ่นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซิ่นเนี่ยมีความหมายนะครับเวลาเราดูผมอยากให้ดูที่ซิ่นนิดนึงนะครับซิ่นเนี่ยเราก็นึกว่าเป็นผ้าซิ่นธรรมดานะครับปัจจุบันคนสปป.ลาวยังนิยมนุ่งซิ่นอยู่แล้วก็ถ้าดูให้ดีมันจะมีส่วนที่เป็นหัวซิ่นตัวซิ่นแล้วก็ตีนซิ่นนะครับก็แบ่งเป็นสามส่วนซึ่งทั้งสามส่วนเนี่ยนะครับซิ่นทั้งสามส่วนเนี่ยเขาหมายถึงลาวสามกลุ่ม
อ๋
ค่ะ
คนลาวสามกลุ่มซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศนี้คือลาวลุ่มก็คนคนที่อยู่ราบลุ่มคือคนส่วนใหญ่ของประเทศที่อยู่ริมแม่น้ำโขงทำอาชีพเกษตรกรรมนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือลาวเทิงก็คือลาวคนลาวที่มีเชื้อสายมอญสายกัมพูชาอยู่ที่ราบสูงขึ้นไปนิดนึงแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือลาวสูงไปเลยนะครับก็คือ
อ ค่ะ อ๋อ
อืม
อยู่บนภูเขาสูงพวกมงเยามูเซอร์อาขาที่เราค่อนข้างคุ้นเคยกันทางภาคเหนือของไทยนะครับอันนี้เขาอยู่ภาคเหนือของสปป.ลาวเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ตัวซิ่นเขาก็มีความหมายเขาบอกว่าเขาต้องทอซิ่นให้ต่อกันเพราะว่าคนลาวสามกลุ่มเนี่ยจะได้รักผูกพันกัน
อื
อ๋อ
ม
อาจารย์คะเราเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีค่ะ
และส่วน อ๋อครับอย่างนั้นก็คงคงเล่าได้เฉพาะซิ่นนะครับเพราะฉะนั้นส่วน
<chuckles> น่าจะจบที่สิ้นแน่ๆเลย <chuckles>
แล้วเขาใช้ซิ่นในงานแต่งกันไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะฉะนั้น ใช่ครับเขาแต่งเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับและส่วนที่แพงที่สุดนี่ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ที่ตรงตีนซิ่นตรงท่อนตรงปลายผ้าซิ่นเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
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 เขาเรียกว่าลายตีนซิ่นอันนี้ยากสุดแผ่นผืนดีๆนี่ทอเป็นเดือนๆเลยนะครับ
อ๋อ
โอ
ราคาหลักเป็นหมื่นเลยทีเดียว
้
แพงกันวัดตรง
นะครับอย่างอย่าง
จัง
นี้
ผมไปที่ที่หมู่บ้านภูเขาคำเนี่ยนะครับไป
อืม
ค่ะ
เจอคุณสายสมรวงละมาศนี่ถือว่าเป็นคนทอซิ่นที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของสปป.ลาว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุณแม่เขาเนี่ยก็คุณแม่บัวพันธ์ก็มีอีกอันนี้สำคัญครับคุณอีฟคุณเซนครับคือผ้าเบี่ยง
ค่ะ
ผ้าเบี่ยงนี่ถือว่าเป็นของโชว์เลย
สวยมากค่ะ
คนดูสปป.ลาวดูสาวสวยไม่สวยหนึ่งดูที่ตีนซิ่นก็คือดูที่ชายซิ่น
อืม
สองดูที่ผ้าเบี่ยงนะครับเขาจะแยกออกครับว่าใช้ไหมประเภทไหนอะไรอย่างไร
อื
ดูว่าสวยไม่สวยเนี่ยดูที่สองชิ้นนี้
ม สวยมากเลยค่ะ
อืม
สวยนะครับที่
ค่ะ
ที่ชุดชุดที่คุณแม่คำพันธ์ใส่เนี่ยเป็นหมื่นเลยนะครับผ้าเบี่ยงเนี่ย
โห
โอ้สวยงามมากเข้ากันทั้งชุดแล้วก็เข้ากับพวกเราสามคนด้วย
ครับ ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ครับที่เล่าให้ฟังนี้ก็จะเป็นความ Amazing ความน่ารักของคนสปป.ลาวเราจะได้รู้จักเขามากขึ้นว่าสิ่งที่เราเห็นเขาใส่อาจจะดูธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ยสะท้อนถึงความรักความผูกพันในเชื้อชาติเขาเองถ้าเราเข้าใจ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเราก็จะรักกันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
อืมนะคะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวฝากเอาไว้พรุ่งนี้คาบาเร่นะคะ
พรุ่งนี้เจอกันครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เสียดายเวลาหมดแล้วนะคะยังสนุกอยู่เลยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อ
ใช่ ใช่ ค่ะเอาละค่ะ
นะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ของข่าวเช้าวันหยุดค่ะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ เราทั้งสองคนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ